คิตตี้แล้ว คิตตี้ คิตตี้ ตี้มุยมุยเนาะ คิตตี้มักให้เฮ็ดแบบนี้ ตี้มักให้เฮ็ดแบบนี้ มักให้เกาหัว คิตตี้อยากให้แม่อุ้มบ่ มื้อนี้แม่จะอุ้มคิตตี้เลย ตี้น้อยอะ ตัวใหญ่เร็วเร็ว แม่ว่าแล้ว แม่ว่าแล้ว เบิ่ง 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 เบิ่งคักๆ เอาคักๆ เลยนี่ มี ไป ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ไป ไปเดี๋ยวนี้เลย ถืกแสคักๆ แม่ตีคักๆ เลย ไป ออกบ้าน ออกไป เข้าเฮือนได้ยังไง ลอยเข้ามายัง แม่ไปหว่านข้าวให้ไก่อยู่เนี่ย ไปยัง พ่อหันมาบ่ ยังอีก ยังอีก ยำกวับกับกวับกับอยู่หวา หัวจังได๋เฮ้ย เออ เอา บ่ว่า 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 กินแล้วบ่บัด ว่าจะได้เด็กเขา ถ่ากินข้าวบ่ นี่ลูกน้องถ่ากินข้าวก่อน อย่าฆ่ากัน อย่าฆ่ากัน ไป ไปถ่า ไปถ่า เดี๋ยวเขาไปกิน คิตตี้ คิตตี้นี่นะ คิตตี้ คิตตี้แล้ว คิตตี้ คิตตี้ ตี้มุยมุยเนาะ คิตตี้มักให้เฮ็ดแบบนี้ ตี้มักให้เฮ็ดแบบนี้ มักให้เกาหัว คิตตี้อยากให้แม่อุ้มบ่ มื้อนี้แม่จะอุ้มคิตตี้เลย ตี้น้อยอะ มาแล้ว เออ คิตตี้ มาลูกมา โอ้ย น้ำเหี่ย สวัสดีค่ะก่อน นั่งใส่ นั่ง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเมื่อนี้ได้รายงานกลับบ้านแล้วเนาะกลับมาถึงบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องค่ะ ย่างไปหลังบ้านใต้สิเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะเลิกงานกลับมาบ่อื้อแต่แนวเฮ็ดเดี๋ยวจะพาทุกคนนู่นลูกน้องแล่นหาอยู่พุ่น มัน คือหลายแท้ อันนี้ก็คิดถึง ยายไปไส ฮะยายไปไสลูก ก็เดี๋ยวสิพาเขาไปไกลนะคะเลิกงานกลับมาแล้วลูกน้องพาแตกโจนโจนอยู่หลังบ้านอยู่ แล้วแต่จะพาทุกคนนะคะ เอาข้าวไปให้กายนะคิตตี้นะ กระต่ายที่เราเลี้ยงไว้นะชอบให้คนอุ้มขี้อ้อน เอาลูกไปเข้ากรงนะเดี๋ยวแมวเขาให้ไกลกัน ดีนี่ เอาอันนี้แม่ยัง หมูหมี มามามากุ๊ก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  เอ้ย มากุ๊ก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  ทุกคน เดี๋ยวตายจะพาเอาอาหารไปให้ปลา นี่สระหลังบ้านของเรานะคะ นั้นตายทำเป็นแซนด์วิชเฮ็ดเป็นกอง กองใบไม้โอ้ปลาบ่อน โอ้ยปลาดุกไตโตใหญ่แล้ว เห็นปะ พี่เอามาให้ทางพี่ดีกว่า ปลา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  ปลาดุกตายเลี้ยงเพิ่งปล่อยไป2 อาทิตย์นะทุกคน ตัวใหญ่ใหญ่เดี๋ยวสิพยายามไปเบิ่งไกลๆนู่นป่ากำลังบ่อน เห็นปะ ตัวใหญ่เร็วเร็ว ก็ทุกคนค่ะ บ่อปลาหลังบ้านเนาะมันเพิ่งมีน้ำแต่ก็เลยเอาปลามาปล่อยนะคะ ได้2 อาทิตย์อันนี้อาทิตย์ที่2นะคะ ตอนนี้ก็ปลาแต่รู้สึกว่าใหญ่ ตัวโตเร็วมากเนาะอันนี้เป็นปลาดุกแต่ทำเป็นกองนะคะ เอาตัดกิ่งไม้มากองทับไว้นะ เวลานั้นมันก็จะ เกิดตะไคร่น้ำแล้วก็จะมีแมลงเนาะอยู่ ใต้ปลาของไต่ก็จะได้กินนะคะ แต่นี้แต่เลี้ยงเป็นบอดินเหมือนทุกๆปีเลยนะ กลับมาแต่ที่ทำงานก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ลูกน้อง อีกตัวหนึ่งอยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงวัวตัวอื่นร้องแล่นออกไปหาเขาแล้ว เดี๋ยวสิได้ไปนำหนูสาวกลับบ้านอยู่นะคะส่วนน้องไปบ่ฮู้ไปเล่นไซเนาะ ก็ วันนี้จะมาขอตัวลาไปก่อน ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ตายนำเด้อเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าดิโอนาด้วยค่ะ วันนี้แต่ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แม่ว่าแล้ว แม่ว่าแล้ว เบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้งคักๆเอาคักๆเลยนี่ มาที่มากินข้าวสารจังไหนถอย มี ไป ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ไป ไปเดี๋ยวนี้เลยถือแสคักๆแม่ตีคักๆเลย ไปออกบ้าน ออกไป เขาเฮี้ยนได้ยังไง ลอยเขามายัง แม่ไปว่านเขาให้ใกล้อยู่เนี่ย ไปยัง พอหันมาบ่ย่างอีก ย่างอีก ยำกวบกับกวบกับอยู่หวาย งัวจังไดถอย ย่างอีกว่าเอาเด้อเอาเด้อ เอาเด้อ ไป คักขนาดเลยว่ะ โอ้ยหมีหน่อยเอ้ย ก็เกยก็เกยเอ้ยไปเต้น เออเอาบ่ว่าบ่ว่าบ่ว่า ยิ้มนะบ่บัน ว่าจะได้ไปกินข้าว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ยืย